สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันยามมื้อเช้าก่อนออกเดินทางครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกสองแคว ก่อนอื่นก่อนสิไปหน้ามาหลังครับ ผู้บ่าวภูขออนุญาต สดุดีวีรชน คนกล้า และก็ขอแสดงความอาลัยและความเสียใจกับเหล่าทหารกล้า ไปถึงครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ แล้วก็ขอบคุณประเทศไทย ที่ประเทศไทยมอบความอบอุ่น มอบความมั่นคงให้กับประชาชนนะครับ โดยเฉพาะทหารกล้าทั้งหลายนะครับ ผู้เพิ่นรักษาอยู่ตามแนวชายแดน สละเลือด สละเนื้อ สละชีวิต เอาเลือดทาแผ่นดินมาแล้วไม่รู้กี่ท่าน ขอขอบคุณในความห่วงใย ขอขอบคุณในการเสียสละ เอาละครับพี่น้องครับ ก็บ่อยากบอกถึงเนาะนะฮะ เพราะว่าก็ขอให้แค่กำลังใจนั่นแหละครับ เพราะว่าประชาชนซ้ำที่เฮาให้ได้ก็คือกำลังใจ อย่างอื่นเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิให้อิหยังนะครับ ให้แค่กำลังใจว่า จากหัวใจของประชาชนคนหนึ่งเนี่ย บ้านศรีวิไลของไทเฮาเนี่ย ที่ให้ได้ก็คือกำลังใจที่บริสุทธิ์ส่งตรงจากบ้านศรีวิไลสู่ชายแดน อาจจะเป็นเพียงแค่กำลังใจอันน้อยนิด แต่ว่าถ้าหลอมรวมกันไปทั้งทั้งประเทศ หลอมรวมกันจากหัวใจดวงเดียว หลอมรวมกันทั้งประเทศเนี่ย มันก็จะเป็นความหักความห่วงใยความกำลังใจ เป็นดวงที่ยิ่งใหญ่นะครับ ไปสู่ชายแดน ผู้เพิ่นกำลังปกปักรักษาประเทศ จักสิกินสินอนอยู่จังใด เสียงปืนก้องป่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ต้องขอบคุณในความเสียสละของเพิ่น ก็บ่อยากบอกถึงครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ก็เดี๋ยวปฏิว่าไร้มนุษยธรรมนะฮะ จริงๆแล้วนี่ ผู้ว่าผู้คิดว่าเขมรมันไม่ใช่ประเทศหรอก ถ้าเป็นประเทศก็คงไม่ทำแบบนี้นะฮะ อาจจะเป็นชนเผ่าหนึ่ง ชนเผ่าเล็กๆ ที่เป็นชนกลุ่มน้อยอะครับ อ่ะ จังซี่ซะ ถ้าเป็นประเทศเนี่ยเขาจะคำนึงถึงประชาชน จะคำนึงถึง ความสูญเสีย และก็เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นที่มันจะกระทบต่อประชาชนของเขานะครับ ถ้า ถ้าหากเป็นประเทศเด้นะครับ ถ้าหากเป็นประเทศ แต่นี่คิดว่าน่าจะเป็นชนเผ่าหนึ่ง ชนเผ่าเล็กๆ ชนเผ่าหนึ่ง ที่เขาบ่ได้คำนึงถึงประชาชนของเขาเลย ใช้แต่ความโกหกหลอกลวงไปวันๆ เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในอำนาจ อืม อันนี้บ่อยากเว้าเนาะนะครับ แต่ว่าเมื่อเว้าแล้วก็ขออนุญาตเว้าซะ เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในอำนาจ ไม่อยากลงจากอำนาจ เพราะถ้าลงจากอำนาจแล้วก็บ่ฮู้สิไปหาทำมาหากินอิหยังครับ ทำมาหากินบ่เป็น แต่คนที่เดือดร้อนคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนของเขานั่นแหละนะครับ <coughs> คือประชาชนของเขา ส่วนถ้าบอกว่าเป็นประเทศ ผู้ว่าผู้ว่ามองว่ามันไม่น่าใช่ เพราะว่าหนึ่งล่ะนะครับ สถาบันหลักของเขาบ่มีเลย ถึงมีก็เหมือนไม่มี อยู่ภายใต้เป็นลูกแอ่นะ เขาบอกไงซะ เป็นลูกแอ่ฮุนเซนซะ อืม เป็นลูกแอ่คนธรรมดานะ ไม่เหมือนประเทศเราซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของประเทศ มันก็เลยเกิดความผาสุก เกิดความร่มเย็น เกิดความที่แบบว่าจะทำอะไรก็คำนึงถึงหน้าตาของพ่อของแม่ อันนี้นะครับ ประเทศไทย แต่ประเทศเขมรเนี่ยเขาไม่ได้คำนึงเลย เพราะว่าเขาเขาใหญ่กว่า ใหญ่กว่าฮอดพระราชาเนาะ ใหญ่กว่าฮอดกษัตริย์เนาะ บักฮุนเซนนะครับ อันนี้ขออนุญาตจักหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นแต่เหลือใจครับ ขนาดไปไปเซ็นสัญญาหยุดยิงแล้วมันยังยิงต่อครับ ทำให้ทหารไทยเราเสียชีวิตไปถึงสามนาย แล้วก็บาดเจ็บไปอีกไม่รู้เท่าไหร่ เพราะ เพราะคิดว่ามันมีความซื่อสัตย์ไง แต่ที่แท้มันไม่มีเลย มัน มันไม่ มันไม่ใช่ประเทศไงวะ มันเป็นแค่โจร ชุมกลโจรกลุ่มเล็กๆนะครับ ที่ ที่ทำตัวกลางไปทั่วทีปทั่วแดน อืม กวนบ้านกวนเมืองไป ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นนักเลงกวนบ้าน <laughs> เขามีงานมีบุญมีงานที่ไปร้อยตีหัวผู้นั้นร้อยตีหัวผู้นี้นะ เป็นประมาณนั้นตีแล้วก็แล่นนะ แล่นไปแล้วก็หาหมองเพิ่งมันไปฟ้องผู้นั้นไปไปตัวล่อผู้นั้นตัวล่อผู้นี้ แม้แต่ประเทศใหญ่ๆยังโดนมันปั่นหัวปั่นสมองล้างสมองมาเยอะแยะนะครับ ไม่ธรรมดา เอาละครับ เบ้าไปร้ายมันมันเดือดแทนทหาร <laughs> เพราะในนามทหารเก่าเหมือนกันนะครับ ผู้ว่าผู้ก็ได้เนาะนะครับ ก็เป็นทหารเก่ากับผ่านสมรภูมิมากก็พอสมควรอยู่ อืม คันเบ้าไปร้ายมันก็นะ <laughs> เลือดรักชาติมันแรง <laughs> เอาเป็นว่ามื้อนี้ครับพี่น้องครับสิได้พาน้องธิดาลาวแล้วก็น้องปรารถนาอายมังกรนะครับ รวมไปถึงพี่น้องบ้านศรีวิไลเฮาเข้าไปกราบหลวงปู่ใหญ่ครับ หรือหลวงปู่พระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เป็นพระที่งดงามที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เป็นปางที่งดงามที่สุด ซึ่ง คำที่พ่อเตี่ยแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเล่ามาให้ฟังครับว่า องค์พระพุทธชินราชเนี่ย เดิมทีใครก็หล่อไม่ได้ครับหล่อจั่งใดทองก็บ่เต็มเฮ็ดจั่งใดก็บ่แล้ว จนว่ามีผ้าขาว <coughs> มีผ้าขาวคนหนึ่ง เขามาอาสาหล่อ ซึ่งเชื่อว่าผ้าขาวคนนั้นก็น่าจะเป็นเทพเทวดานะครับ เพราะว่ามีคนเดียวสามารถทำได้ คนอื่นทำไม่ได้เลย พอเฮ็ดแล้วก็ผ้าขาวคนนั้นก็ก็หายไปนะครับ ซึ่งปัดผ้าขาวหายบ่หรืออหย่างจักอย่างนี่แหละนะครูบาผู้จำบ่ผิดเนาะนะครับพอคนเผลอๆเนี่ยหายวับไปบ่เห็นอันนี้จึงเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งครับคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเราอีกองค์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือองค์พระพุทธชินราชนะครับ ก็ซึ่งโดยเฉพาะเมืองพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นเมืองหน้าด่านที่มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ครับ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ประกาศอิสรภาพจากอริราชศัตรูนะครับ เป็นผู้เดียวที่กล้าประกาศที่กล้าลุกขึ้นมายืนหยัดพาคนไทยเขาต่อสู้จนได้รับเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้เป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ เป็นเมืองที่มหาราชผู้ยิ่งใหญ่นั้นสถิตอยู่นะครับ ก็คือบอกง่ายๆว่าเพิ่นจากที่ประเทศไทยเฮาในสมัยนั้นเนาะนะครับ จากที่แบบว่าเอ่อมันมีหนอนบ่อนไส้มีเกลือเป็นหนอนมีหยังมันก็มีทุกยุคทุกสมัยแหละครับก็มีก็มีทุกยุคทุกสมัย เพราะไอ้เงินเพราะไอ้ยศไอ้ตำแหน่งอะไรต่างๆนี่แหละมันหวานหอมมันล่อตาล่อใจนะครับทำให้คนไทยบางคนที่มันที่มันไม่มีจิตสามัญสำนึกมันเอาแต่บอกว่าถ้าแค่มันอยู่สุขสบายมันก็พอคนอื่นจะเป็นจะตายยังไงไม่รู้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองวุ่นวายนะครับเฮ็ดให้กรุงศรีอยุธยาเฮาเนี่ยต้องเจอข้าศึกเข้าต่อตีได้อย่างง่ายดายแต่ยังมีเมืองหน้าด่านคือเมืองพิษณุโลกสองแควเนี่ยนะครับเมืองพิษณุโลกเนี่ยเป็นหน้าด่านเป็นหลักยันข้าศึกศัตรูครั้งแล้วครั้งเล่านะครับโดยเฉพาะมายุคขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเพิ่นต่อตีข้าศึกไล่อริราชศัตรูออกพ้นแผ่นดิน สร้างประวัติศาสตร์สร้างประวัติการหลายเรื่องเล่าบ่ว่าสิเป็นการ ยุทธหัตถี นะครับไล่ต่อตีข้าศึกศัตรูให้พ้นแผ่นดินไทย หลายสมรภูมิที่เพิ่นเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลาน มื้อนี้ ทีมงานบ้านศรีวิไล จึง เมื่อมีโอกาสมาแล้วจึงสิพาลูกพาหลานพาบ้านเฮาพาบ้านศรีวิไลเฮานี่เข้ากราบองค์พระพุทธชินราช ผู้เป็น ประหนึ่งว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรามายาวนาน เพื่อไปกราบขอพรเนาะ โอ้ยข่อยก็ได้เว้าเรื่องทหารก็ยาวไปเลย <laughs> มันยาวไป <laughs> กะขอประทานอภัยพี่น้องเนาะนะครับโดยปกติแล้วผู้บ่าวผู้สิบ่ยุ่งครับสิบ่เว้าเรื่องจังซี่เนาะ จะไม่พูดแต่ว่ามันมันเหลือใจไหมครับพี่น้องครับเหลือใจที่ มันไม่ใช่หลอกลวงแค่คนในประเทศมันนะครับเขมรเนี่ยมันหลอกลวงทั้งแม้กระทั่งชาวโลกและไอ้ตัวใหญ่ๆของชาวโลกก็บางทีก็สมองน้อยเหมือนกันนะ <laughs> เชื่อมัน เชื่อมันครับมาสั่งให้แต่ประเทศไทยหยุดยิงมาสั่งให้แต่ประเทศไทยยังสั่นจังซี่โดยที่มันไม่ดูเลยว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน อืม สิปล่อยเขารังแกได้จังได เนาะนะครับนี่คือ พ่อกูชื่อนเรศวรมหาราช เคยเอาเลือดล้างพระบาทประวัติศาสตร์ยังจารึกไว้ ไอ้หลานพระยาระแวกที่มันแหกรั้วเข้าใน เข็นฆ่าคนไทยเหมือนหยามน้ำใจพ่อกู มันเป็นเรื่องเล่ามาแล้ว ตั้งแต่ อดีต ประวัติศาสตร์เคยจารึกไว้แล้ว ว่าครั้งหนึ่ง อย่าให้อดรนทนไม่ได้ พ่อของกูนี่แหละ จะไปขย่ำมึงถึงบ้านเหมือนกับครั้งที่ องค์มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไปตัดหัวพวกมึงเอาเลือดเลือดล้างพระบาทของพระองค์ ทำมาแล้ว สักวันหนึ่ง เชื่อว่าเหตุการณ์จะหยุด ถ้าไม่หยุด คิดว่า พ่อของกูนี่แหละ จะไปทำอย่างนั้นอีกครั้งเป็นประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอย ระวังเด้อ <laughs>